สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนึ่งเดียวเดชแนลครับผม วันนี้หนึ่งเดียวเดชแนลมีภารกิจสำคัญที่ได้เป็นสะพานบุญให้กับ พี่ณีเยอรมันในการไปแจกของจำนวน 120 ชุด ไปดูกันครับ
โอเคโอเค
คุณนะคะให้สุขภาพแข็งแรงลำๆด้วยนะคะ
จ้า
เปิดคลิปให้หลานดูเขาบอกว่าน้องเดย์ใส่ชื่อพี่ว่าเกษมมณีบอกไม่เป็นไร
ลืมเอาโปสเตอร์ตัวนั้นมา
<laughs> ชื่อยาว
เออ ชุดนะจ๊ะให้คนละชุดนะคนละชุดครับผมอยากได้หรอกไหมครับ
ใครยังไม่กินข้าวเที่ยงออกมารับเลยค่ะ
คนละชุดนะจ๊ะมารับได้นะอยากได้ก็มารับได้นะครับแม้ว่าบริษัทจะไม่อนุญาตนะครับ มารับด้านนู้นนะจ๊ะไปรับกับพี่ผู้หญิงคนนู้นนะ คนละหนึ่งชุดนะจ๊ะคนละหนึ่งชุดนะจ๊ะ
มารับเลยค่ะมารับเลยค่ะคนละชุดนะคะ
มีลูกมีหลาน
เออ อะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับขอสองชุดได้ไหมสองคน
ไอ้เขามารับเองนะครับพี่
อ๋อ
ได้อย่างคุณค่ะ
ถ้ามีขนมไหมครับ
ใช่ไหม เอามาเผื่อ
จะหัก100 ขวด
มาถึงยัง
คนละ10 บาทแต่ว่าแจกหัก100นี่นะ
ขวดน้ำหวานขวดเนี่ย
รับด้านโน้นเลยจ้ะรับ
เหมือนกันหมดใช่ไหมเหมือนกันหมดนะคะ เหมือนกันหมดนะคะ
เหมือนกันหมดนะจ๊ะเหมือนกันหมดโอเค
เหมือนกันหมดนะคะ
รับเลยลูกรับเลยรับเลยนะครับรับเลย คนละหนึ่งชุดรับเลยนะครับ
นี่ของมาแล้ว
เนี่ยฝั่งนี้ก็มาแล้วพี่หันมาแจกฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวฝั่งนู้นให้น้องๆจะน้องแจก
ไปมากไปมากเลย
ทางนี้ด้วยจ้ะโอเค
ทางนี้ด้วยใช่ไหมเอาแจกไปแล้วแจกด้วยหน่อยค่ะ ค่ะ
คนละชุดรับเลยจ้า
ค่ะ
เรามายืนจับร่มเฉยๆ โอเคโอเคหนึ่งชุดมีด่างนะมีน้ำซุปด้วยนับเป็นหนึ่ง <laughs> ต้องครบ
ด้วยค่ะ ด้วยค่ะ
รับเลยครับผมรับเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ใส่ตังค์ไหมคะ ค่ะ
โอเคมาใส่น้ำให้โอเคเอา
ค่ะ
แจกเอาแจก
ค่ะ
บัตรท่านคนงานตาเด้อตาเด้อมาเป็นอย่างไร
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวได้ไปไม่ครบเดี๋ยวได้ไปไม่ครบอย่างโอเค
ค่ะ ครู่นะคะ กันหมดค่ะ ค่ะ
เอาน้ำไปก่อนเลย เอาใหม่เป็นไวเอาใหม่เป็นอย่างนี้ด้วย ครับ
ค่ะ
คนละชุดเลยจ้า
ที่รักจ้าขยับรถหน่อยนึง
เอาใหม่ไปขยับรถก่อนไปโอเค ขยับรถเอง
ค่ะ
คนละชุดนะจ๊ะคนละชุดให้เขาเอาเองนะ
อ๋อสองค่ะสองคน
หยิบข้าวเหนียวให้หน่อยหยิบข้าวเหนียวแล้วก็น้ำ
เผือกข้างในเป็นเนื้อ
ค่ะ
อ๋อมาเองนะครับ
รบกวนให้เคาน์เตอร์ให้เขามาเอาได้เขามาเอาเองนะครับแต่ไม่หน่อย
มาเอาเองนะคะ เราก็ต้อง
นะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้อร่อยนะคะ
อย่างนี้แยกวงนะแยกวงนะแยกวงแล้ว
ค่ะ ให้อร่อยนะคะ
ก็มีแค่120ไงเราบอกว่าอย่า
ข้าวมันไก่ ไว้ใจดี รับไปเนี่ยมายั่วมาตรงนี้
เอาพี่นีข้างหลังข้างหลัง
ให้มาเอาเองนะคะค่ะ ถุงเราอยู่ไหนอีกมีถุงอีกไหม เอาถุงมา ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะน้ำมาเดี๋ยวก็มา น้ำซุปเราหมดหรือยัง เออมาตั้ง โอเค
แยกไปน้ำเปิดเมียน้ำไม่ได้เลย
ล้างคน
ครับ
ใส่ลืมหัวใจเลย
นี่ค่ะพี่มณีค่ะ แจกฟรีแจกฟรีค่ะพี่เกดมณีค่ะ ยายหนึ่งชุด
ยายเอายาย
หนึ่งชุด
ยายอยู่ข้างในแล้วบอกว่าใหญ่ไม่รู้ใหญ่มาจากไหน มีใหญ่กว่าเราอีกเหรอ
บอกหมด ถุงอยู่ไหนหมดเลย ค่ะสาธุค่ะสาธุนะคะ
เมื่อที เอาเลยนะเดี๋ยวประมาณ40ฟุต อันนั้นก็ได้ไปแล้วอันนั้นก็เผื่อกันแล้ว
ไปแล้วเนี่ยเอาไปไม่น่าเรียก
เลยเอาเลย ไอ้ออกมาเองกันได้นะครับผม
ค่ะ นะคะ แจก
หมวก ไม่ต้องจ้าไม่ต้องอายไม่ได้ทำผิดกฎหมายจ้า120 ชุดนะ พี่เขาอยากแจก พี่เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีอุตส่าห์บินมาจากเยอรมันนะเนี่ยมาแจกเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะผู้ใหญ่ใจดี
บินมาแจกจากเยอรมัน
ที่เขาออกไป
ปกติเขาไม่ให้คนงานออกเหรอพี่ในนี้
ว้าว ค่ะ อันนี้ได้นะคะ เอง
เอามาเอา
หาหมดนะคะ
ใช่
ครับผม
ขอบคุณครับ
รับข่าวหน่อยเร็วจ้ารับข่าว เรามีรับเลยครับผม
คนขับไปนี่
คนโบกไปแล้วไอ้ใหม่โบกไอ้คนนั้นรับของ ข้าวแจกฟรีเร็วๆเอาข้าวแจกฟรีจ้า จ้า ต้องบังคับกันอ่ะ
เอาอีกข้อหนึ่ง
หมดหรือยังหมดแล้วใช่ไหม
อีกข้อ
เหลือแค่ชุดเดียว
แถมน้ำ
ให้น้ำเพิ่มไป
หมดแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ บอกต่อ
อันนั้นเราไปกินในรถ
อ๋อค่ะ วันนี้มาหาน้องเดย์มาเอาของนะคะทานเล็กๆเหมือนที่ทำที่เดย์เคยทำให้นะวันนี้มีหลานชายกับหลานสแวงนะคะเขาไปเปิดมาพาของมาก็ สวัสดีทุกคนซีที่จำดีได้ค่ะเพราะว่าก็นั่นแหละเดี๋ยวปีละครั้งมาเมืองไทย
วันนี้หมดนาบุญแล้วจ้า
<laughs> ไม่ได้อยู่เมืองไทยก็มาปีละครั้งนะคะ เจอกันคราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณพี่ณีเยอรมันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับหนึ่งเดียวเดชแนลด้วยนะครับผม